กลับมาพบกับพากย์เอามันอีกครั้งนะฮะ กับเกม SLAM DUNK Mobile วันนี้ฝั่งสีน้ำเงินมีฮานากาตะซากุระงิอุเอคุสะ ฝั่งแดงมีอุโอซุมิ จิน และก็คิโยตะนะครับ ความสนุกความมันจะแค่ไหน เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันได้เลยครับผม เรามากันที่สวนสาธารณะกันเช่นเคยนะฮะ สำหรับเกมนี้ jump ball เป็นซากุระงินะฮะ jump ball ได้ ตอนนี้บอลอยู่ที่อุเอคุสะส่งให้ซากุระงิ ส่งให้ ฮานากาตะแต่โดนจุนบล็อกไปได้นะฮะ จินได้ลูก จินชุด3แต้มไม่ลงนะครับ ฮานากาตะ rebound ได้อุเอคุสะ จ่ายบอลให้ซากุระงิ ฮานากาตะ fadeaway ฝ่าย น้ำเงินทำแต้มนำไปก่อนนะครับ ฝ่ายแดงเริ่มเกม ลูกนี้คิโยตะขึ้น dunk ลงไปเป็น2เท่านะฮะ ดูกันสิว่าจะเป็นอย่างไรกันต่อไป ซากุระงิฮานากาตะฮานากาตะขึ้นชูด ลงไปนะครับ2-4แล้วนะฮะตอนนี้ จินได้ลูกยิงไกล ไม่ลงนะครับ ฮานากาตะได้บอลไป ซากุระงิ อุเอคุสะอุเอคุสะเลี้ยงไปเรื่อยๆขึ้นวางแต่โดนจุนตบไปได้นะฮะฮานากาตะได้บอลและก็ fadeaway ไม่ลงซากุระงิขึ้น2ทีไม่ได้ ฮานากาตะ fadeaway ลงไปเรียบร้อยแล้วครับผม ตอนนี้แต้มก็ที่2-6นะครับ จินเปิดบอลให้จุน ตอนนี้บอลอยู่ที่จิน จินทำยังไงฉีกออกยิง3แต้มลงไปครับผม แต้มขึ้นมาเป็น5-6แล้วนะครับ ฮานากาตะส่งให้ซากุระงิอุเอคุสะ อุเอคุสะส่งให้ฮานากาตะ ขึ้น fadeaway ลงไปครับผม ฝ่ายแดงจะเปิดเกม คิโยตะขึ้น dunk ลงไป แต้มตามมาเป็น7-8นะครับ อุเอคุสะจ่ายให้ซากุระงิ อุเอคุสะ จ่ายให้ฮานากาตะ ซากุระงิทำยังไง ส่งให้ฮานากาตะฮานากาตะ fadeaway ไม่ลง จุน rebound ได้ส่งให้จิน จิน ส่งให้จุน จุนส่งให้ คิโยตะโดนตบครับผม ฮานากาตะได้บอลส่งให้ซากุระงิ อุเอคุสะขึ้นวางย้อยๆลงไปอย่างสวยงาม ตอนนี้แต้มอยู่ที่7-10นะครับ จินได้บอลฉีก2จังหวะยิง3แต้ม ลงไปอย่างสวยงามครับเป็นแต้มตีเสมอ ตอนนี้10-10 อุเอคุสะ เลี้ยงบอลส่งให้ซากุระงิ ซากุระงิส่งให้ฮานากาตะ ฮานากาตะส่งให้ อุเอคุสะขึ้นยอดลงไปอย่างสวยงามอีกแล้วครับผม รู้สึกว่าจะเอาไม่อยู่เลยนะฮะ จิน เลี้ยงบอลอยู่ส่งให้จุน ส่งให้คิโยตะขึ้นวางลงไป ตอนนี้แต้มเท่ากันอยู่ที่ 12-12 นะครับใครจะชิงขึ้นนำกันไปได้เท่าไหร่ยังไง ฮานากาตะได้บอล fadeaway ลงไปอย่างสวยงาม ขึ้นนำไปอีกหนึ่งครั้งนะฮะสำหรับฝ่ายน้ำเงินอ้าวลูกนี้คิโยตะเปิดอันไตยัดลงไป ทำแต้มตีเสมอ สูสีมากนะครับ ฮานากาตะเลี้ยงส่งให้อุเอคุสะอุเอคุสะเลี้ยงไป จ่ายให้ฮานากาตะ ฮานากาตะจะทำยังไงลูกนี้ fadeaway อีกแล้วโอ้โห แน่นอนมากนะฮะ fadeaway ของฮานากาตะลูกเก่ง ตอนนี้ก็ขึ้นนำไปเป็น 14-16 เอ้าจินสไลด์2จังหวะไม่เข้าครับ ซากุระงิ อ้าวจ่ายบอลเสียนะฮะโดนสกัดไปได้ จุนจะทำยังไงลูกนี้ขึ้นไม่หลังครับหลอกให้คิโยตะยัดเข้าไป สูสีมากครับตอนนี้ 16-16 อุเอคุสะเลี้ยงไปจ่ายให้ซากุระงิส่งให้โอ้โหฮานากาตะเปิดอันตินะฮะ หมุนตัวออกมา fadeaway ยิงลงไปอย่างสวยงาม ทำไงต่อดี ลูกนี้จุนส่งให้คิโยตะขึ้นวางไปอย่างนิ่มๆนะครับ โอเอคุสะขึ้นวางเองอีกแล้วลงไปอีกแล้วครับท่าน แหม่ เอาเขาไม่อยู่จริงๆนะฮะ จินทำไงจินขึ้นยิง3ลูกนี้ไม่เหลือครับโอ้โห กลายเป็นขึ้นนำเป็น 21-20 ไปเลยนะฮะสำหรับลูก3แต้มลูกนี้ ฮานากาตะ fadeaway ส่งสวยลงไปเหมือนเดิมนะฮะขึ้นนำไป1แต้ม จิน พาบอลไปไหนอ้าวจินเปิดอันติยัด3แต้มแสกหน้าลงไปอย่างสวยงามครับผม ขึ้นนำไป2แต้มนะฮะ หลังจากยิง3แต้มไป2ทีซากุรุงิเปิด SLAM DUNK ลงไปอย่างสวยงาม เดือดจัดฮะตอนนี้ จินทำไง จะให้จุนไม่ดังครับส่งให้คิโยตะดังลงไป ตอนนี้เปลี่ยนเป็นฝ่ายแดงขึ้นนำบ้างแล้วนะฮะ อุเอคุสะใจให้ซากุระงิฮานากาตะ fadeaway อ้าวลูกนี้ไม่ลงครับซากุระงิ rebound ได้ บอลอยู่ที่ฮานากาตะ ฮานากาตะขึ้น fade อีกหนึ่งรอบไม่ลงอีกซากุระงิ rebound ได้อีกหนึ่งครั้ง และก็เหมือนเดิมครับอุเอคุสะขึ้นวางย้อยๆลงไป ตัวทีเด็ดเลยนะฮะเกมนี้ จินได้บอลส่งให้จุน จุนจ่ายบอลเสียครับลุงเอาแต่กตามไปเอามาได้ คิโยตะจ่ายให้ จินฉีกยิง3แต้ม โอ้โห ตอนนี้เหลือ10วินะขึ้นนำไป3แต้ม ฝ่ายน้ำเงินจะตามทันหรือไม่อ้าวโหเปิดอันติคว้าบอลจากสกุงิไว้ได้ลูกนี้จินฉีกยิง ขึ้นนำไป6แต้มแล้วนะฮะแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันนะครับ ฝ่ายแดง เอาชนะฝ่ายน้ำเงินไปได้นะครับ ด้วยสกอร์32-26นะครับผม เป็นเกมที่สูสีกันมากผัดกันลุกผัดกันรับ MVP เกมนี้ก็เป็นจุนนะครับที่สามารถทำได้1 rebound 2บล็อก1 steal 6 assist แล้วก็ตามไปเก็บบอลได้อีก1ที ก็ เป็นเกมที่สนุกมากๆอีกเกมนึงนะฮะ ก็ยังไงเดี๋ยวพบกันใหม่กับเกมหน้านะครับผม ต้องลากันไปก่อนแล้วนะฮะวันนี้สวัสดีครับ